ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาอยู่กันอีกเช่นเคยนะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน เกม Minecraft นะครับผม แหมรู้สึกจะแหลกสักเล็กน้อยนะ มาเปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยก็มาตัดไม้ก่อน อย่างดับแรกนะฮะ เมื่อว่าเราจะมาเกิดในเอ่อไบโอไม้ขาวนะฮะ ขับตัวครับก่อน วางโปะไป <coughs> แล้วก็ทำสกิสสติกสติ๊กสติ๊กนะฮะแล้วก็ pickaxe ไม้ กากากแล้วก็ มีหินให้เราไหม อยู่ดังนั้น โอ้ดูผมไปหาหินก่อนดีกว่า ตรงนี้คืออะไร บางคนดูแล้วข่าวก็ไม่เข้าใจ ข้างล่างมีดาวผมไม่ไปดีกว่า อุ้ยมันแหลกจังวะ เอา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  ตายแล้วผมโอ้โหสู้กับซอมบี้แค่นี้ไม่ได้ ต่อไปแล้วนะแครอท ได้แครอทมาแล้ว แย่ผมนี่แย่นะสู้กับซอมบี้แค่นี้ไม่ได้นะ เรื่องของเรื่องคือมันแหลกครับทุกคน ขุดหินก่อนอัปเกรดดูก่อนถ้าเป็นเวลสอง นะฮะ นะฮะ <laughs> จะนะฮะอะไรข้างหน้ากูเนี่ย คืนนี้เราจะ อยู่ไหนกันดีครับทุกคน ว่าได้มาแล้วก็ทำ ขวานหินก่อน มา แล้วก็ สติ๊กหมดเอาสติ๊กมาแล้วก็ทำ pickaxe หิน ดาบหินอ่าเราได้นะของเวลสอง ในการเอาชีวิตรอดคืนนี้นั่นเอง นะฮะ แล้วมาเกิดไหนเนี่ยเกาะร้างกันดารหรือไง แล้วตอนนี้เวลาเที่ยงใช่ไหม ใช่เวลาเที่ยงนะมีเวลาให้สำรวจอยู่ ข้างหน้าผมเป็นป่าอะไรอะป่าดิบชื้นเอ้ย เป็นป่านั้นเนี่ยไบโอมมันนั่นอะ เล่นเล่นกากหรือว่าควบคุมดูมันน่าหงุดหงิดไงก็ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่า แหลกครับ ตอนนี้ว่าแหลก แล้วก็เรามาคิวบัวเล่นนะฮะ เอาเนื้อไป คืนนี้ผมจะตั้งฐาน รกรากปักฐานอยู่ที่เกาะนี้ก่อนดีไหม คุณว่าไง ถามคุณแล้วผมจะ ผมถามคุณแล้วคุณจะตอบได้ไหมนะ แล้วก็เอามา ทำขนแกะก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย อือหือ มาตอนไหนวะ เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบจบตั้งแต่วันแรกเลย โอ้โห อาการไม่ค่อยดีนะฮะ รอแรมากตอนนี้ คืนนี้เราอยู่ไหนดีวะ นั่นหมูนะฮะ อยู่ เกาะนั้นแหละ เราอยู่เกาะนั้นแหละดีแล้วฮะ อืม แล้วจะว่ายน้ำมาทำไม ก็งงกับตัวเองนะฮะ เฮ้ยนี่มีแกะนี่นะ เอาทำเตียงได้ใช่ไหม มานี่ มามึงมาเป็นเฟอร์นิเจอร์กูนี่ ไม่ตีไม่โดนเว้ย เออ คืนนี้ก็ มนุษย์ถ้ำครับ ต้องสร้างบ้านใต้ดินอยู่แล้วนะฮะ คืนนี้ ก็ผมก็ยึดตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้เป็นฐานที่มั่น นี่ไปโผล่ไหน เอาตรงนั้นแล้วกัน วาง เอาไว้ สร้างเป็น shelter ชั่วคราวก่อนนะฮะ ชั่วคราว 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 ยืม ยืมคำพี่แท็กมาพูดนะฮะ ชั่วคราว อ่า ตรงนี้นะ เป็นแบบ ไว้แบบบังเกอร์อะไรงี้นะ ตรงนี้แล้วก็ วางปิดไว้ สำหรับในค่ำคืนนี้นะฮะ นี่มันเวลาอะไรละ ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์แล้วฮะ ผมตัดไม้เพิ่มมาสักหน่อยดีกว่า อ่า ตัดไม้เพิ่มมาแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ตอนนี้ว่าเดี๋ยวจะทำทำที่อยู่ที่อาศัยดีก่อน เอาโต๊ะคราฟมา ผมจะทำอะไรละลืม อ๋อ เตาเผา ใช่ไหม อยู่ไหนวะ โอเค ผมขาดหิน ยังทำเตาเผาไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องขุดเพิ่ม ขุดมันตรงนี้แหละ แล้วเราก็วางโปะไว้ตรงนี้แหละ แล้วเราก็นำไม้ไปเผาไม้นะฮะ เพื่อให้มันเป็นถ่านให้เรานั่นเอง เผาอีเตอร์ ใช่ไหม ถ้าผมเผาไม้มันจะกลายเป็นถ่านนะผมใช่ปะ ผมถ้าผมจำไม่ผิด ต้องใช่ดิ อ่า ใช่นะ กลายเป็นถ่านนะผม เฮ้ย นี่มันจะมืดแล้วนี่นะ ใช่ไหม เสียวเมื่อกี้โคตรน่ากลัว creeper บึ้มหลังนะฮะ นี่จะมืดแล้วใช่ไหมเนี่ย คิดว่าใช่นะ ใช่ครับจะมืดแล้ว ที่พักอาศัยเรายังไม่เรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็ นำไม้มา ปิดทางไว้ ปิดยังไงดี แบบนี้แล้วกันนะฮะ โห มืดนี่มืดสนิทเลย มืดนี่มืดสนิทเลยนะฮะ ทำท็อตก่อน ทำท็อต เดี๋ยวมืดมืดมืดเกินไปละ โอเคนะฮะ แต่แล้วปักท็อตก่อน นะฮะ ผมเสียวว่าจะมีซอมบี้เด็กวิ่ง Charger เข้ามาจากช่องนั้นดิ ที่ผมเสียวอะ ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นจริงแย่เราแย่นะฮะ นี่ก็นำเนื้อแกะไปเผาก่อน นะฮะ เนื้อแกะไปเผา แล้วก็แบ่งถ่านมาทำ ทอดด้วย สักนิดหนึ่งสักนิดสักหน่อย เราก็ได้ไม้แปรรูปมานะฮะ ทำอะไรดีวันนี้ กาเวลก็หล่นมาอีก ก็ หมดแล้วหนึ่งคืนนะ ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ